มาทานซี่โครงหมูและสเต็กที่ตลาดอินดี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
ซี่โครงย่างสเต็ก โอ้โหหอเจาะน่าเยอะ ชิ้นเท่าไหร่คะเนี่ย
สี่ขีดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลูกค้าหก๋ขีดสองร้อยเก้าสิบเก้า
อ อสี่ขีด สี่ขีดหนึ่ง
มีสี่ขีดหกขีดแปดขีดหนึ่งกิโลค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อชั่งเป็นกิโลเอาเนาะ
มาด้านหลังสั่งได้เลยค่ะ ซี่โครงทานง่ายไม่เหนียวลูกค้าสี่ขีดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหกขีดสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยค่ะ
ว่าชิ้นนี้มันประมาณกี่ขีด
ทีนี้ยังไม่ถึงสี่ขีดเลยลูกค้า ลูกค้ารับเป็นสี่ขีดไหมคะ
เอาหก
หกขีดลูกค้ารับเป็นเซตไหมคะลูกค้า ถ้าเป็นไซส์สลัดขนมปังกระเทียมไส้กรอกในเซตค่ะลูกค้าขีดไม่เซตนะคะ
มันนี่อันเท่าไหร่คะ
มันเนยสี่สิบเก้าลูกค้า มันชีสหกสิบเก้าชีสข้าวโพดชีสเบคอนเจ็ดสิบเก้าค่ะ
มันอบ มันเผา ใส่ผักโขมด้วยนะคะ แล้วก็อบชีสด้วย ราคา สี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ซี่โครงหมูอบเราซื้อมา สี่ ขีดนะคะ ได้ แปด ชิ้นนะคะ ได้มา สอง จานค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็แถมมันบดให้ด้วยนะคะ กับน้ำจิ้มค่ะ รสชาติผ่านฉลุยค่ะ เราไม่ต้องไปทำให้เสียเวลานะคะ ซื้อเลยค่ะ สี่ขีด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็โอเคค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ดิฉันซื้อมา สอง จานนะคะ อันนี้เขาโรยผงปาปริก้าให้ด้วยนะคะ รสชาติก็ออกเข้มข้นไปอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ แต่อีกจานดิฉันไม่ได้โรยผงปาปริก้านะคะ ก็อร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบมะนาวนะคะ เลมอนสีเหลืองนะคะ เราบีบนิดหน่อย มันจะตัดกับความหวาน กลมกล่อม อร่อยมากๆเลยค่ะ หมูของเขาเปื่อยดีมากๆเลยค่ะ สุดยอดค่ะ ผ่านฉลุยค่ะ รสชาติ ไม่ต้องทำให้เสียเวลานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอินดี้นะคะ เพื่อนๆสามารถมาซื้อได้ที่ตลาดอินดี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอยกนิ้วให้จากใจเลยนะคะ ผ่านฉลุยค่ะ